ใบเขียว ชิมให้ชม ทำอะไรก็อร่อย คือเราทำเป็นไง ฝาก1 นาทีพอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ตามด้วยเค้กน่ารักน่ารักสักก้อนหนึ่ง พอล้างปากล้างคอก็เป็น เพิ่มน้ำตาลให้ร่างกายนิดๆหน่อยๆ นั่งซ้อมกีตาร์เล่นกีตาร์แกะกีตาร์ทำกีตาร์อยู่ดีๆเธอก็ขึ้นมาบอกว่า คุณตาหนูหิวอะ จัดให้แล้วกัน สวัสดีครับประชาชนทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Taaya Rerun จะมาในแนวแบบเรียวเพียวเร็วด้นสด ทันต่อเหตุการณ์นะครับ real time วันนี้ หลานไม่สบายนอนอยู่ที่ห้อง นะครับ พี่เกตนอนอยู่ในห้องนู้น พี่เกตสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ นะเห็นไหมครับ ก็เลยว่า แม่เขาก็พา พ่อเขาไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือดก็น่าจะเหมือนเป็นไข้หวัดเหมือนกันแต่หลายวันแล้วไม่ยอมหาย ก็เลย ไปโรงพยาบาลเพื่อไปเจาะเลือดอีกรอบหนึ่งวันแรกก็ไปเหมือน ตรวจโควิด ก็ไม่เจอสายพันธุ์ B นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยไปเจาะเลือดดูอีกทีหนึ่งว่า สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับช่อง Taaya Rerun เพียวเรียวสดวันนี้จะทำเรื่องของ ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแห้งให้หลานเพราะว่า นอนอยู่ห้องเนาะกลับมาจากโรงเรียนไม่สบายกลับไปรับกลับมา นี่นะครับวัตถุดิบ ไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เดี๋ยวเราก็จะต้มลวกไวๆแล้วก็ทำ ผัดใส่ไข่นะครับง่ายๆจะทำคลิปสั้นๆเรียวๆเพียวๆนะครับแบบ เรียลไทม์ให้เห็น สั้นๆ เดี๋ยวขอลงมือเลยครับ นี่แหละครับเรียวเพียวด้นสดเราก็จะมาเริ่มกันแล้วนะครับ คลิปแบบสั้นๆไม่ต้องอะไรมากเริ่มจากเปิดถ้วยก่อนเลยฟึบ ฟึบ ขอแสงสว่างหน่อยอันไหนเอ่ยนี่ โอเค เริ่มจาก ต้มนี่เลย ต้มเส้น ไวๆก่อน ตั้งน้ำให้เดือดๆนะครับ แล้วก็ ต้มเส้นก่อนแล้วค่อยเอามาผัด มันจะได้ผัดง่ายสุกและทั่วถึงนะครับ ถ้าเกิดเรา <coughs> ไม่ต้มให้มันสุกก่อนเนี่ย มันก็จะ อะไรวะ มันจะ ผัดยากนิดนึง นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย ต้มเส้นก่อนเลยนี่จากอื่นว่ากันที่หลังนะครับ ชัวนี่ ต้มเส้น ต้มเส้นก่อน กับ พี่เกสสองคนก็คนละห่อ แต่ผัดรวมกันแล้วค่อยแบ่งกันนะครับ มาเอาอะไรวะ อ๋อ งัดประตู ดูดอากาศเบาๆ ดูดกลิ่นไม่ให้ดูดอากาศ ช่วงระหว่างต้มเส้นนะครับ อ้อผักค้างไว้อยู่ อาจจะผักเพิ่มนิดหน่อย คลิปสั้นๆง่ายๆกินเร็วๆนะครับ เกสบอกว่าฝีมือแม่ ไม่ค่อยอร่อย บอกผัดวุ้นเส้นอะไรอย่างนี้ บอกว่าเกสบอกจืดผมก็เลยแต่ของผมก็ไม่ได้ทำรสจัดนะ แต่ก็แบบง่ายๆอร่อยๆเอ้ยง่ายๆเดี๋ยวคนไปด้วยอันนี้ เพิ่มน้ำหน่อยดีกว่าไหม ต้มไม่เฉยครับใช้น้ำประปาก็ได้เพราะเราต้มเดือด นี่นะ เสร็จแล้วก็ ตั้งกระทะเลย น้ำมันเจียวไข่นิดหน่อย เปิดสิ ลงไปเลยอันนี้ปิดฝาไว้จะได้เดือดเร็วๆรวดเร็ว เตรียมไข่ หาวัตถุดิบตู้เย็นสักครู่ ผัดต่อไปให้มันเข้าที่เข้าทาง ดูให้มันแห้งๆสักหน่อย นี่เป็นไงน่าทานไหม เดี๋ยวตักแบ่งออกให้พี่เกตก่อน ชึบ เกตใส่ถ้วยไหนดี เกตถ้วยไหน เกต เกต ถ้วยนี้ป่ะ ตะเกียบตะเกียบ นี่แบ่งนี้ออกมาครึ่งหนึ่ง ไข่ ปึ๊บ อันนี้ของพี่เกตก่อนนะ ส่วนของคุณตา เร่งไฟเพิ่มขึ้น ใส่ผักเข้าไป ผักที่หั่นไว้นะครับตั้งแต่ก่อนเริ่ม เราเป็นผู้โตแล้วเราต้องกินผักได้ คือ พี่เกศเขาบอกว่าถ้าใส่ผักแม้แต่นิดนึงเขาจะไม่กินก็เลยไม่ใส่ตัดปัญหา เดี๋ยวไม่กินแล้วเรื่องมาก นี่นะ ไง เดี๋ยวอบผักไว้แป๊บนึง ชัว ปิดไฟอบผัก เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือเข้าที่เข้าทาง เอาไปเสิร์ฟพี่เกตก่อนแล้วกันค่อยมาว่ากันต่อ ส่วนของคุณตาก็น่าว่าจะอบได้ที่แล้ว นะครับ นี่ดีกว่า เอาไปสิ ไม่ตาเจอแล้วนี่เอาขนมไป ตังสนั่นหวั่นไหว ขนมไปดีในห้อง อ้าวเขาไม่บอก เทใส่ภาชนะถ้วยของเรา สาวว่าไงนะ นะ อบให้มันได้ที่นิดหน่อยเป็นไง สีสันนางฟ้าเลยนะ เดี๋ยวพอควร ใส่เข้าไป ทีนี้ก็ เอาผัดวุ้นเส้นของเขา มาเก็บไว้คืน นะ ผัดวุ้นเส้นเขาเนี่ยจะร้อนเลยนะทีนี้ ปิดฝาครอบไปให้ด้วย เป็นการ อบวุ้นเส้นไปในตัว วางอย่างนี้ก่อนนะ นี่ส่วนของคุณตาตาเรียบร้อยครับ นะ หอมละมุน คลิปสั้นๆเพียวเรียวเพียว ก็บอกไปแล้วว่าเราจะทำคลิปประมาณ5 นาที 10 นาทีประมาณนั้นนะครับ ปูนี่ก็โอเคแล้วปิดได้ 5 นาทีสั้นๆครับเพียงผัดไวๆให้หลานทาน ด้วยความเร็วเพียง5 นาทีนะครับ ถ้ายังไงแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่อง Taaya Rerun ขอฝากท่านประชาชนทั้งหลาย ท่านทุกคน เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ Taaya Rerun กับหลานๆนะครับ วันนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ช่อง Taaya Rerun ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
หลังจากลงไปผัดมาแถมให้หน่อยนึงลงไปผัดแล้วก็ชิมให้ดูว่าอร่อยแค่ไหนผักใบเขียวชิมให้ชม ทำอะไรก็อร่อย คือเราทำเป็นไงผัด1 นาทีพอ ไม่อร่อยจริงเนาะ อีกครั้งนึงแล้วเรากินเค้ก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ตามด้วยเค้กน่ารักน่ารักสักก้อนหนึ่งพอล้างปากล้างคอตัวเองขึ้นมาตายร่างกายนิดหน่อย นั่งซ้อมกีตาร์เล่นกีตาร์แกะกีตาร์ทำกีตาร์อยู่ดีเธอก็ขึ้นมาบอกว่าคุณตาหนูหิวอ่ะตัดให้ได้ครับอันนี้ทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าผม